วันนี้นะคะ เชื่อสิ่งไหนนะคะ ได้สิ่งนั้นคือวันนี้ค่ะ ที่ผ่านมาเราเชื่อว่าเฮ้ยชีวิตไม่ดีอะกาเป็นหนี้อะขายไม่ดีเลยอะแม่ เราเชื่อแบบนั้น เราก็จะได้แบบนั้น คุณเชื่อแบบไหน คุณเชื่อสิ่งไหน คุณก็จะได้แบบนั้น จริงไม่จริง วันนี้ง่าย ๆเลยค่ะนะคะ ใช่ค่ะ แม่ เห็นไหมคุณที่อัจฉริยะจำได้นี่เก่งมากเลยอ่ะ เลิศ ไปต่อด้านดีลูก ไม่รับลบทุกกรณีนะ โอ้อย่าเผลอไปรับลบนะ อย่าเผลอไปนินทาอย่าเผลอไปอิดใครนะลูกนะ โอ้ล่วงลูก เหมือนโดมิโนอะล้มละล้มทั้งแผงเลยแม่บอกให้คำเดียวนะ โอเค วันนี้ค่ะ เชื่อสิ่งไหนได้สิ่งนั้นคือ ที่ผ่านมาเราเชื่อว่า เฮ้ย เราจน เราก็จน สามีไม่ดี สามีเราก็เป็นเหมือนที่เราคิด สามีนอกใจ สามีก็นอกใจ กูขายไม่ดี กูก็ขายไม่ดี จริงไหมจริง ที่ผ่านมาเรามีความเชื่อแบบนั้นค่ะ แต่วันนี้ค่ะครูเอ็ดดี้นะคะ ให้พวกเรานะคะ ทุกคนนะคะ ใส่ความเชื่อใหม่ ๆ ลงไปค่ะ ว่ากูขายดี กูรวยได้ กูเกิดมาจนแต่กูเชื่อว่ากูรวยได้ ให้เราใส่ความเชื่อใหม่ลงไป เข้าใจไหม เก็ตไหมอ่ะ เชื่อมา สวัสดีทุกคนนี่ฮะ คอยเป็นคนโชคดีทุกสถานการณ์จ้า จ้า พีพี จักรวาล confirm 111จริงๆ ที่ผ่านมาเราเชื่อแบบไหนคะ เราเชื่อสิ่งไหนเราจะได้สิ่งนั้น เชื่อว่าขายดีอ่ะก็ขายดีไง เชื่อว่าชีวิตกูรวยได้ก็รวยได้ไง เชื่อว่ากูผ่านได้กูก็ผ่านได้ เชื่อว่ากูรอดกูก็รอด ที่ผ่านมาเราเชื่อว่า เจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็มาก็แล้วแต่เชื่อว่าชิบหายแล้วกูตายแล้วซวยแล้วกูดวงซวยแล้วเป็นไงล่ะ กูว่าแล้วซวยแล้วกูว่าแล้วช่วงนี้มันดวงตก เราเชื่อแบบไหนคะ เราจะได้แบบนั้น วันนี้นะคะ คุณต้องพูดนะคะ ใส่ความเชื่อใหม่ๆลงไปให้กับตัวเอง ในทุกๆวันนะคะ ในทุกๆเรื่อง ในทุกๆทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell นะคะ ในชีวิตของคุณนะคะ หนูทิพย์มาค่ะ ทั้ง 6 ด้านของชีวิต ชีวิตเรามีอะไรบ้าง การงาน การเงิน ความรัก คืนสู่สังคม สุขภาพ ความสุข ใส่ความเชื่อใหม่ๆลงไปเลยค่ะ นี่แพงนะคะที่รัก ใส่ความเชื่อใหม่ลงไปเลยค่ะ ทั้ง 6 ด้านของชีวิตเราเลย